สวยแล้วก็เท่ ชอบ body ชอบ คือชอบชอบทุกอย่างที่มันเป็นตัว Transformer เลยอะค่ะ โดนรถถอยชน รถเรานี่แทบจะไม่เป็นอะไรเลย แต่รถเขานี่แบบเสียหายเยอะมาก กันชนหลุดไฟท้ายแตก แล้วก็บุบ ชื่อปัทมาพัฒนาชัยโชคค่ะ ชื่อเล่นชื่อยิงนะคะ เปิดร้านอาหารไทยอีสาน ชื่อร้านตำจังนัว แล้วก็ร้านบะหมี่หมูแดงเบตง อยู่ซอยวัดพระเงินค่ะ เปิดร้านเนี่ยเกือบทุกวันแต่ว่าหยุดหยุดวันหวยออกค่ะ นอกนั้นก็เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสองทุ่ม แต่งอะไรมาบ้างตอนที่ซื้อเลยก็บอกให้เซลล์น้องคนที่ขายเนี่ย เขาเปลี่ยนแม็กให้ เออเขาก็ส่งลายแม็กลายลายยางมาให้ดู เพราะว่ายางเดิมมันเป็นขอบ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เลยไปเปลี่ยนยางเป็น ยี่สิบ แล้วก็เปลี่ยนแม็กไปด้วย เปลี่ยนเป็นขอบ ยี่สิบ แล้วก็เปลี่ยนแม็กให้น้องเซลล์ที่ที่เราที่เราออกรถมาค่ะ ให้น้องเขาไปจัดการให้น้องเขาก็น่ารักมากเลย ตอนมาส่งก็พร้อมพร้อมยางพร้อมแม็กเลย ไฟหน้ารถสวยนะชอบชอบชอบอะไรที่มันเป็นกลมๆอ่ะ ชอบ body ชอบคือชอบชอบทุกอย่างที่มันเป็นตัว Transformer เลยอะค่ะ ก็เดี๋ยวมีเรื่องเล่าที่จะเล่าให้ฟังอีก เยอะเลยค่ะ เราจะไปต่อกันในรถเลยนะคะค่ะ ช่วงที่ออกมาใหม่ๆเนาะก็ ไปทำธุรกิจอยู่ที่ มุกดาหารเปิด เปิดร้านขายวัสดุก่อสร้าง ก็จะใช้รถนี่แหละขับ จากบ้านบางบัวทองไปที่มุกดาหารระยะทางประมาณหกร้อยกว่ากิโล ก็จะขับตั้งแต่เช้าเลยเนาะ ประมาณหกโมงเช้าไปถึงนู่นก็ บ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามประมาณเนี้ยมันสบายอะค่ะ เรื่องการขับมันจะสบายแล้วก็ รู้สึกดีกว่าใช้รถเตี้ยๆเนาะ เมื่อก่อนใช้แต่รถเก๋งเนาะมันก็จะมองเห็นแต่แบบ ในในในส่วนของระยะไกลอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยชัด พอมาใช้รถคันใหญ่ๆตัว Transformer ตัวนี้ค่ะ รู้สึกดีมาก ความปลอดภัยก็มีมากกว่า ดูความคงทนแข็งแรง เพราะว่าช่วงหน้ามันก็ยาวเนาะแล้วก็รู้สึกแข็งแรงกว่า ปีปีที่แล้วที่มุกดาหาร ก็ขับมาอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าไม่ได้เร็วมาก โดนรถถอยชน รถเรานี่แทบจะไม่เป็นอะไรเลย แต่รถเขานี่แบบเสียหายเยอะมาก กันชนหลุด ไฟท้ายแตก แล้วก็บุบ ตำรวจก็ยังบอกเลยบอกว่าพี่ใช้รถอะไร เขาก็ไม่เคยเห็น พอบอกไปก็รู้สึกดีเนาะ ภูมิใจมีคันเดียวที่มุก <laughs> ใครๆก็มอง ใครๆก็ชม ผู้หญิงตัวเล็กๆเนอะขับรถแล้วรู้สึกปลอดภัยอะค่ะ ก็เลยชอบ เปิดดูในในเน็ตนะคะ แล้วมาดูเจอเจอตัว Transformer สอง รู้สึกชอบมาก แล้วก็ มาเอาคันนี้ค่ะ เพราะว่าแฟนยังพูดบอกว่าเอาหรอดีหรอจริงหรอแน่นะ เราชอบคันนี้รู้สึกรู้สึกปลอดภัย เราชอบรถแบบสไตล์แบบนี้ body ก็สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่า เอาคันนี้ค่ะ หน้าจงหน้าจออะไรก็โอเคอะค่ะ ก็ตอบโจทย์สำหรับตัวเองเนาะก็ชอบอะค่ะ โอ้ก็ภูมิใจเนาะไม่เคยใช้รถไทยมาก่อน ใช้แล้วมันก็โอเคนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ยังภูมิใจนะคนไทยทำตัว body ทำอะไรออกมาอย่างเงี้ย ให้มันสวยตอบโจทย์ คนก็ชมเหมือนกัน รู้สึกดีอะค่ะ แล้วก็ชอบ อันนี้บอกตรงแล้วก็ภูมิใจที่มีคนไทยผลิต รถของไทยออกมาใช้ แล้วก็มีคนคนไทยซื้อ แล้วก็นิยมใช้ในปัจจุบัน นี่ก็เมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน เครื่องที่ศูนย์โตโยต้าบางบัวทองเนี่ยแหละค่ะ ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายบอกเลยว่า THAIRUNG นี่หนึ่งคือบริการแบบประทับใจมาก สองในเรื่องของการเข้าศูนย์หรืออะไรอย่างเงี้ย THAIRUNG เขา จ่ายค่าใช้จ่ายอะไรให้หมดเลยอะค่ะ รู้สึกประทับใจมากเลยอะค่ะ รถยี่ห้ออื่นไม่มีนะคะ ที่จะมาดูแลเราขนาดนี้ มา service ให้เราถึงบ้านรู้สึกดีมากค่ะ เรื่องการบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สไตล์รถหรอ สวยแล้วก็เท่ ชอบในความเท่ของตัว Transformer ตัวนี้มากเลย รู้สึก มันเข้ากับเราอะเนาะ เราก็ชอบแต่งแต่งตัวสไตล์เท่ๆ เหมาะกับรถเท่ๆ อย่างตัว THAIRUNG ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ได้ดีมากค่ะ ชอบค่ะ